คือเจอคอมเมนต์แบบข้างบนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะฮะที่บอกว่าสนใจนะครับแต่ว่ากลัวสนใจแต่ว่าไม่กล้าทำสนใจแต่ว่าแบบกลัวความล้มเหลวนะสนใจนะนะแต่กลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้นะครับไอเข้าใจนะว่าแบบมันเป็นเรื่องปกติของทุกๆคนเลยนะครับที่จะกลัวในสิ่งที่ตัวเองอาจจะไม่เคยทำหรือบางคนเนี่ยอาจจะเคยทำมาแล้วแต่ว่าล้มเหลวมาหรือบางคนอาจจะโดนหลอกมามันก็จะทำให้เขาเนี่ยสร้างเกราะกำบังตัวเองขึ้นมาก็คือไม่กล้าออกจาก comfort zone ของตัวเองนะครับเป็นเรื่องปกติของทุกๆคนที่จะมีความกลัวในเรื่องแบบนี้แต่อยากจะบอกแบบนี้ครับว่าการที่เรากลัวในสิ่งที่เราไม่เคยทำมันไม่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในชีวิตการที่เรากลัวในสิ่งที่เราเคยล้มเหลวมามันไม่สามารถทำให้เราก้าวพ้นจุดจุดนั้นออกไปได้การที่เรากลัวนะครับแม้กระทั่งไม่เคยทำแต่ไปฟังคนอื่นเขามานะว่ามันแบบนี้มันหลอกนะแบบนี้มันไม่ดีนะแบบนั้นมันไม่โอเคนะทางทางที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยได้ลงมือทำเลยสักครั้งนะครับไอ้อยากจะบอกเขาว่าการที่เราคิดแบบนี้หรือติดอยู่ในจุดแบบนี้มันไม่สามารถทำให้ชีวิตของเราไปข้างหน้าได้สิ่งเดียวที่สามารถทดสอบทดลองและพิสูจน์ให้มันเป็นความจริงได้คือการลงมือทำ สิ่งที่ทุกคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยการทำแบบนี้แล้วมันจะกลัวทำไม่ได้ไอ้บอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่าถ้าคุณเคยเจอที่ไหนเป็นแบบไหนเราไม่สนแต่ที่นี่เราสามารถที่จะทำให้คนที่ไม่เป็นอะไรเลยตั้งแต่ศูนย์ใช้คำว่าติดลบเลยก็ว่าได้เป็นชาวนาที่ใช้ชีวิตในการเกี่ยวข้าวทำข้าวทำสวนมาทางชีวิตแต่เราเปลี่ยนให้ชาวนาธรรมดาคนหนึ่งใช้คำว่าออนไลน์ติดลบเลยก็ว่าได้สามารถเปลี่ยนเขากลายเป็นคนที่มีรายได้จากการทำงานออนไลน์ถึงเดือนละหลักหลายแสนบาทต่อเดือน เราสามารถเปลี่ยนคนแบบนี้ให้สามารถประสบความสำเร็จในการทำงานออนไลน์ได้ดังนั้นแปลว่าที่นี่มีระบบในการทำงานสอนงานแบบ step by step ทำให้คนที่ไม่รู้อะไรเลยเริ่มต้นทำแล้วทำได้จริงๆดังนั้นไอ้อยากจะบอกเลยครับว่าเลิกกลัวและออกมาจาก safe zone ของตัวเองออกมาจาก comfort zone ของตัวเองแล้วเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งที่เรากำลังสอนให้ไอ้มั่นใจครับว่าต่อให้คุณไม่เคยทำมาต่อให้คุณล้มเหลวมาจากไหนก็ตามต่อให้คุณจะกลัวแค่ไหนถ้าคุณได้เริ่มต้นทำที่นี่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จและมีรายได้ที่มากขึ้นอย่างแน่นอนครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมสามารถพิมพ์คอมเมนต์สนใจเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไอ้จะเป็นคนตอบเองนะครับสวัสดีครับ